เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมตานะครับตอนนี้จะมาเอาผลโมจิล่าค่าหัวกับหมัดมังกรV1นะครับหมัดตำนานที่สมัยก่อนแบบต้องช่วงคนเล่น Blox Fruits แรกๆก่อนที่จะมีหมัดซุปนะครับเขาก็จะเล่นหมัดนี้กันนะคือยุคที่มันใช้หมัดมังกรกันนะคือตอนนั้นผมมาทันนะครับแต่ว่ามาปุ๊บมันก็อัพหมัดซุปเข้ามาพอดีนะก็เดี๋ยวเราก็จะเอาผลโมจิมาเล่นกับหมัดมังกรV1นะครับ skill ก็ ถือว่าปรับใหม่ถือว่าสวยเหมือนกันนะ นี่โอ้ยรีบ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  นี่แล้วก็ซิลซี บึบก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมโฆษณาสั้นๆก่อนนะครับไปแล้วเดี๋ยวเราไปลากันนะครับ let's go
ร้านดีเวียนช็อปบริการเติม Robux จำหน่ายไก่ตันราคาถูก และกล่องสุ่มไก่ตันV1เริ่มต้นเพียง 15 point ใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Infinity Shop บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits สูงถึง rate 10และใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะ ร้าน SkyTermGame บริการขายไก่ตันเริ่มต้นเพียง 100 บาท ซึ่งทางร้านก็จะมีตั้งแต่ X1 ถึง X7 ความโหดก็จะต่างกันไปนะสำหรับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ร้าน Jamemy Shop บริการกดผล game pass map Blox Fruits สูงถึง rate 5และมีกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง 40 บาท โอกาสออกสูงถึง 50% สำหรับใครสนใจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ มาไอ้นี่รีบมากครับ คือทำไมผมถึงใช้แบบไม่ตื่นนะเพราะว่าผม มองมันต่อยนานนะผมก็เลยใช้แล้วก็จะได้เปลี่ยนมุมมองบ้างนะหมายถึงผลโมจินะ ซึ่ง combo หลักน่าจะกดซิล X ไปก่อนนะเพราะว่าซิล X มันเป็น skill ที่โดนแล้วมันไม่หลุดไง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดน เฮ้ย นี่แน่ ตัวซิล Z ก็น่าจะไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ชึบชึบชึบ เฮ้ยกดไม่ทัน มันจังหวะเมื่อกี้ไม่ควรกด X นะครับให้มันแบบว่า stun ไปกับซิล X แล้วเราก็ดึงกลับมาซิล C ว่าชอบไปโอ้โห ปิ้วเรียบร้อยครับ X เรียบร้อยไม่รู้เมื่อกี้ตายเพราะอะไรนะครับก็ชีวิตแรกของเราไปนะครับมาดูกันว่าเรานี้จะเล่นได้แบบดีเปล่า เฮ้ยกดผิด กดอันนี้ก่อนก็ได้ มาก็ combo โอ้ มันไม่ดึงเข้ามาให้อ่ะ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโดนลัด ไอ้นี่มาลัดอ่ะไอ้นี่มาลัด ไอ้นี่มาลัด โอ้สวย คืออย่างนี้ควรกดอะไรต่อเนี่ย ได้อยู่อันนี้ได้อยู่คือกด skill C โมจิแล้วก็กด X ต่อได้นะครับ ไม่สัมผัสแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยครับคิวที่2ของเรานะครับ มา โอ้ยมันดึงกลับไม่ได้อะพอกด X แล้วโดนดึงกลับไม่ได้ มาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ได้อยู่นะฮะกด C แล้วกดมาได้อยู่ หมัดไม่ดีอย่าหาเล่นนะครับ ตอนนี้ก็เจอคนเล่นผลมาจิ้มกันมา นี่แน่ นี่แน่ ตายซะ นี่แน่ มันมากอมต้องเล่นครับเล่นผมมาจิ้มเดียวเลยตึงๆ เปี้ยง นี่แน่ดูดขึ้นมา สวยครับอย่างนี้ ปึ๊บไม่โดน ตึ๊บปึ๊บโอ้โหจะต่อยจบซะหน่อย ตายซะ โอ้ไม่โดนเลย โอ้จะต้นไม้แบบกระเด็นแบบโคตรอลังการ ตายซะ โอเคคนที่3 3เลยนี่หว่า นี่นะอันนี้เปิดดีกว่าเอาจริงคนนี้เพื่อนผมนะแต่ว่าอุ้ย โดนคอมโบกลับ อุ้ยโดนแม่ไม่ ตายซะตายให้หมดเลยตายให้หมดเลย ปึ๊บเรียบร้อยเอ้ยไอตัวคนตายไม่ตายไอตัวไม่ควรตายตาย โอเค คนนี้2/3นะครับ ชึบชึบอุ้ยสวยสวยอย่างนี้สวย ตายเอา ไอ้นั่นโดนล้าด้วย ไอ้นั่นโดนล้าแล้ว นี่ล้าผมหลายรอบแล้วนะ เอานี่ล้าผมต่อ ปึกปึก ปึก ปึกโอ้โหหลบแบบดิจิตอลเลยวะเนี่ย ตอนนี้เข้าไปใน ที่เกิดโดฟ้าแล้วนะครับ เอ้าเฮ้ยมันดักว่ะ ผมมาจีถ้าเล่นอย่างนี้ถือจะได้เปรียบนะครับ ผมจะมาเล่นเป็นว่า อันนี้ตายไปสิ โอ้ยบินมาแล้ว รอก่อนรอก่อนจะรีบไปไหน อุ้ยโดนสวน อุ้ยโดนเปิดก่อน บัวอะไรเนี่ย มาตาเราละอุ้ยมันหลบเคนได้ โอ้ย อ่ะ เฮ้ยหลบได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะโดนซิลเอ็กมัน ต้องหลบแล้วตรงนี้ตอนนี้ต้อง เล่นดีละ อย่างนี้ก็สวยแล้วสิ ปึ๊บต่อตรงนี้ ปึ๊บเรียบร้อยรอบนี้คือหมัดมังกร one shot แบบอันนี้รอบสุดท้ายนี่เป็นแบบหมัดมังกรโดนตายอ่ะเฮ้ยไอ้นี่มันเปิด ไอ้นี่มันสู้กันนะ โอ้มันสู้กันมันสู้กันยังไม่ โอ้จะตายจะตาย อุ้ย โหไอ้นี่มันล้าผม3รอบแล้วมันแบบ ชอบกดล้าไอ้ดาบบิ๊กมัมเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคครับตอนนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดตามไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมอัดตอน4 ทุ่มแล้วจะ5 ทุ่มแล้วด้วยซึ่งแล้วตอนนี้เพิ่งจะรู้ว่าลืมปรับกล้องโอเคถ้าคลิปนี้ผมลืมปรับกล้องนะครับต้องขอโทษด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปนอนแล้วด้วยสำหรับคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
กรุงเทพไม่ได้มาจากบรุกลินไม่ได้บอกว่านักเลงอะทำจริงพูดจริงได้ยินที่ใครก็พูดกันแต่ว่าก็ไม่ได้รู้จริงนอกจากพวกกูที่รู้กันก็ไม่มีใครได้รู้จริงกูอยู่บนทางที่สูงชันบางทีก็มรสุมยิงกูยังสะบัดแต่ผู้กันพยายามจะพาทั้งฝูงบินกูมันเด็ก underground ดูที่ตัวยังคลุกดินใครจะบอกกูของปลอมแต่ว่าที่ของกูของจริงโอ้เลยไม่รู้สึกเลย smoking blunt จะเป็นไปไม่เคยเห็นดิ่งของดียืนในไกลมันยังได้กลิ่นเอาคนมันกำลังหายผมไม่ได้